สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ขอต้อนรับสู่ช่องฟางลั้นลานะครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนะครับ ทุกคนผมก็จะไปเที่ยววัดถ้ำเขาเต่านะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ ในเขตหัวหินนะครับ ก็เกือบถึงปราณบุรีแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเดินทางผมก็จะเป็นเวฟ110นะครับเดิมๆก็เฟี้ยวครับ ถึงแม้จะไม่ได้แต่งซิ่งหรือว่าแต่งทำทริปอะไรก็ เดิมๆก็ไปได้ครับ ก็ตรงนี้ห่างจากที่ ผมจะไปก็ไม่ไกลครับท่านผู้ชม ก็คือไม่กี่โลครับก็เดี๋ยว ไปกันเลยดีกว่า โอเค ก็เดี๋ยว มันไม่ไกลมากครับ ตรงนี้ก็อยู่แถวๆใกล้บ้านผมครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมวิวสวยๆ ทำบรรยากาศที่แบบ สวยๆอะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเลี้ยวทางนี้กันนะครับ ก็คือทางนี้ไปทางอ่างเก็บน้ำเขาเต่าได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวิ่งตรงไป ก็จะเป็นทางไปหัวหินนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง แดดกำลังร้อนเลย ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าครับก็บ่ายสองแล้วตอนนี้ แดดก็เลยแบบจ้าๆหน่อย นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะไปทาง เขื่อนไอ้นี่ได้นะครับ ทางปากน้ำปานอะไรพวกนี้ก็ไปทางนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะไปเราก็จะไปตรงกันนะ เพราะว่าวัดถ้ำเขาเต่าอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับท่านผู้ชมเห็นปะ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเขาเต่านะครับ กับวิวสวยๆ ติดกับชายเขาครับท่านผู้ชม มันจะอยู่กับติดพวกชายเขา ริมเขาอะไรแบบนี้ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทะเลครับ นี่อ่างเก็บน้ำนะ ก็ส่วนตอนเย็นๆก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะครับ ก็มาเอาวิ่งออกกำลังกาย ออกกำลังกายยามเย็นอะไรพวกนี้แล้วก็ มานั่งชมวิวได้แบบ คลายเครียดได้ตรงนี้มานั่ง ชิวๆ พักผ่อนได้ครับมานั่งพักผ่อนได้อะไรได้ดูดิ มันสามารถเดินวนได้นะท่านผู้ชม นะครับที่เราจะขึ้นไป แต่มันสูงมากแต่ผมน่าจะไม่ได้ปีนขึ้นไปหรอก แล้วน่าจะวิ่งแบบ เดินพาไปเที่ยวแบบใกล้ๆพอครับท่านผู้ชม ครับถึงแล้วครับ ขึ้นทางไหนวะ น่าขึ้นทางนู้น คือจะหาที่จอดก่อน ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่วัด เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปครับก็จะมีพวกของขายพวกเปลือกหอยอะไรนะ ก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า บรรยากาศดีมาก ก็จะมีพวกเรืออันนี้มันติดกับชายทะเลเลยนะครับ คือติดกับชายทะเล นี่ครับก็จะมีพวกเรือพวกอะไรพวกนี้ นี่น่าจะเป็นทางล่องน้ำของที่เรือแล่นผ่านนะครับ ดูท้องฟ้าครับท่านผู้ชมก็คือสวยมาก โคตรสวยอ่ะ ก็ตอนนี้ก็ เป็นเหมือนแบบว่ายังไงอ่ะก็คือแดด แบบกำลังดีอะครับกำลังสวยเลยวิวกำลังสวย อะไรแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปต่อ นะครับ ผมเข้าไปข้างในต่อนะครับ นี่ก็จะเหมือนอยู่ในถ้ำอะครับท่านผู้ชม คือเหมือนอยู่ในถ้ำ นี่อะไรหลวงปู่ทวดนะครับ ไปไหนเลยวะ โอเคเราเดินขึ้นไปต่อ ครับก็คือเหมือนแบบ บรรยากาศกับวิวทะเลก็สวยอะครับ มาถ่ายรูปกันได้นะครับที่นี่ก็สามารถถ่ายรูป สถานนี้ก็แบบเหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่หนึ่งครับก็คือสวย ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกที่หนึ่งของหัวหินนะครับก็มาเที่ยวได้ก็อยู่กับทะเลปะ มีหินเรียงกันสวยครับ ก็เดี๋ยวไปต่อ ก็คือเป็นวัดที่อยู่กับทะเลอะครับ อยู่ติดกับทะเลเลย นี่ก็สามารถขึ้นไปไหว้บูชากันได้นะครับ ยังสวยอะ ก็จะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับก็สามารถขึ้นไปได้ทางนี้นะครับ จะเป็นบันไดขึ้นไป โอเคเดี๋ยวผม ให้ดูวิวทางนี้ก่อน เป็นไงยังสวย นี่ก็มายืนถ่ายรูปได้ สามารถยืนถ่ายรูปได้นะครับ นี้ นี่จะเป็นมุมบนด้านข้างบนนะครับก็คือผมเดินขึ้นมาหน่อยนะ นี่ครับท่านผู้ชมก็คือตอนเนี้ยอยู่มุมบนของเขา เดี๋ยวดูข้างนอก โอเค ไปต่อครับ ก็พอได้เหนื่อยอยู่ <laughs> นี่จะเป็นเหมือนที่พักครับ แบบเผื่อเหนื่อยอะไรแบบนี้ก็มานั่งพักตรงนี้ก่อน มาถ่ายรูป แต่ตรงนี้ สวยอยู่นะครับ นี่มุมบนนะครับท่านผู้ชมก็คือ เราสามารถมองเห็นที่แบบว่ามุมกว้างๆอ่ะครับ มองตามตึกอะไรได้ตรงนู้น โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่พักนะครับ ทุกคนก็เหมือนแบบว่าเราเดินมาไกลอะไรพวกนี้ก็เดินมาพักตรงนี้ได้นะครับ ก็มาพัก ก็มานั่งพักเล่นกัน ให้ลมมันพัดมาหาเราอะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนแบบว่าทางมันโล่งมากครับ ก็คือสามารถลมมันสามารถพัดได้ครับ นี่ โอเคครับเพื่อนๆประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าผมจะทำอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปของผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ